อ๋อใน ไอ จี ใช่ไหมคะใช่ใช่ก็จริงๆพยายามจะพูดภาษาอังกฤษกับเขาด้วยอะค่ะใช่ใช่ให้เขาได้สองภาษาเพราะว่าตอนคนโตเนี่ยตอนที่เขาโตมาก็พูดทั้งสองภาษากับเขาแล้วพอเขาเริ่มเรียนนะคะเข้าโรงเรียนอินเตอร์เขาก็จะต่อติดเขาก็จะไปง่ายขึ้น
ซึ่งเราอยากปลูกฝังเรื่องภาษาตั้งแต่
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ากี้เคยตอนเด็กๆที่เราย้ายไปอเมริกาใหม่ๆแล้วเราไม่รู้ภาษาเลยอย่างเงี้ยค่ะมันยากแล้วกลัวว่าเขาจะไม่รักการเรียนก็เลยกับคนที่สองก็เลยทำเหมือนกันคือระหว่างที่อยู่ที่บ้านตอนที่เขายังไม่เรียนเนี่ยก็พูดภาษาอังกฤษใส่หูเขาทุกวันแล้วแต่เหมือนเขาเข้าใจนะคะแต่เขาก็จะไม่ได้ตอบภาษาอังกฤษ
ค่ะ แสดงว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่บ้านก็คือ
ใช้ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษน่าจะเป็นกี้คนเดียว
ภาษาอังกฤษเป็นหลัก อ๋อ
<laughs> พี่ชายพูดภาษาไทยค่ะใช่ใช่
ค่ะ แล้วมันได้ผลไหมพี่สำหรับสำหรับการเริ่มต้น
ได้ได้ผลค่ะเพราะว่าทริสตินเข้าไปแล้วเขาก็จะไม่ได้เอ่อไม่ได้ถึงกับเริ่มจากศูนย์เขาก็จะเหมือนรู้สึกว่าสนุกกับการเรียนแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนมากขึ้น
ไม่ช็อกเขาไม่ช็อกเขาด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือถ้าเขาช็อกเกินกี้กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไม่อยากไปเรียนใช่
ไปเรียน
อ๋อ
ใช่
นอกจากภาษาอังกฤษแล้วมีภาษาอื่นบ้างไหมครับที่อยากจะให้น้องเพิ่มเติม
ค่ะ
ให้น้องเรียนเหรอคะ
ใช่
จริงๆอันนี้อันนี้แล้วแต่เขาเลยค่ะเพราะเราก็ได้แค่สองภาษา <laughs> คือจริงๆถ้าเขาแบบเขาอยากจะเรียนอะไรก็จริงๆกี้ก็สนับสนุนหมด
แต่ก็มีโปรแกรมนี้ทุกทุกวันไหมคะ
การการ
เรานิทาน
เล่านิทาน
เล่า
อ่า
ก่อนตื่น
นิทานใช่ใช่ค่ะก็พยายามจะพูดด้วยแล้วก็อ่านหนังสือด้วยแต่ก็คนเล็กตอนนี้ซนมากคือบางทีถ้าอารมณ์เขาไม่อยากอยู่นิ่งเขาก็จะไม่ฟังทีเหมือนเมื่อคืนเนี้ยค่ะเพิ่งจะอ่านให้เขาฟังแล้วเงยหน้ามาอีกทีเหมือนเขาวิ่งไปไหนแล้ว
ค่ะ
<laughs> คือแม่อยากอ่านให้ฟังแต่ลูกแบบไม่ค่อยมีสมาธิ
ไม่ค่อยค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่
คุณสามีห่วงนะคะ
ค่ะ
ก่อนก่อนหน้านี้ชุดว่ายน้ำไม่ให้ใส่เลย
ยังไงคะใช่
อ๋อเขาเขาทำใจได้แล้วค่ะ <laughs> สามีมาไกลมาก
ค่ะ
อ่า
เราก็เหมือนอะไรนะคะจริงๆกี้ว่าเขาเข้าใจมากกว่าว่าเราแบบว่าเราตั้งใจที่จะทำแบรนด์แล้วก็เขาเหมือนพยายามที่จะเข้าใจมันมากกว่าแล้วก็เดี๋ยวนี้เวลาก่อนที่จะทำชุดว่ายน้ำเนี่ยค่ะเวลาไปทะเลอ่ะกี้ก็อยากจะถ่ายรูปชุดว่ายน้ำตั้งแต่ตอนท้องแล้วก็รู้สึกว่าคนท้องใส่ชุดว่ายน้ำมันก็เก๋อีกแบบหนึ่งมันไม่จำเป็นที่เราต้องปกปิด
ที่เรา
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าอย่างน้อยเขาดีใจที่เขาเป็นคนถ่ายแล้วเขาก็ได้เห็นว่าเออรูปที่เขาถ่ายมันยังมีความเป็นศิลปะมันไม่ได้ดูโป๊เกินไป ใช่ใช่ค่ะจริงๆกี้ว่าเขาก็มาไกล
ก็ห้าม ซึ่งก็ห้ามไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าแรกแรก
มีสแกนให้เขาลงก่อนไหม
แรกแรก แรกแรกๆนี่หนักอยู่แสดงว่าแรกแรก
แรกๆห่วงห่วงค่ะห่วงคือถ้าไม่ได้ไปกับเขาไปกับเพื่อนหลายๆคนเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ใส่ชุดว่ายน้ำ
ค่ะก่อน
คือแบบเป็นพี่ชายหัวโบราณนิดนึงใช่
มีมีขอจริงจังไหมเลยไหมครับพี่พี่ชายอ่ะ
ไม่ไม่ ขออ๋อตอนนั้นขอตอนที่เป็นแฟนกันค่ะแต่พอแต่งงานแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วเราก็ค่อยๆลงรูปไปเรื่อย
มีมีขอสแกนก่อนลงไหมพี่
ให้เขาชิน ให้เขาชินก่อน
ๆให้เขาชินค่ะ
มีขอสแกนก่อนไหมเมื่อกี้ก่อนลง
จริงๆจริงๆก็ไม่เพราะส่วนมากเขาเป็นคนถ่ายให้ค่ะ
ไม่ขนาดนั้นเนาะ เอาเออคนนี้รู้เลย
เขาก็เลยรู้สึกใช่เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันก็เป็นอะไรที่ที่โอเคไม่ได้แบบว่าถ่ายเน้น
อืม
สรีระอะไรขนาดนั้นเพราะปกติกี้ก็ไม่ได้ถ่ายแนวนั้นอยู่แล้วก็ถ่ายแบบยกเว้นขายของอะนะเราก็หมายถึงขายชุดว่ายน้ำเราก็ต้องถ่ายเห็นชัดๆแต่
อืม
เออ
ส่วนมากเวลาไปเที่ยวมันจะเน้นวิวเน้นว่าเราไปเที่ยวไหนมากกว่า
ค่ะ
สกรีนก่อนไหมคะ ก่อนที่จะลงแบบขอสกรีนก่อนเลย
ขอดูก่อน
จริงๆไม่ไม่ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้พี่เขาน้องเขาถามแล้วพอดีพี่ชายเป็นคนถ่ายให้ส่วนใหญ่ เขาก็เลยสกรีนแล้วใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วมีมีมี ใช่ไหมครับพี่
อะไรนะคะ
ไม่กล้าลงที
ก็ไม่นะคะ ก็ถ้าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไปทะเลเดี๋ยวก็ลงอีก <laughs> เขาโอเคแล้วล่ะลูกสองแล้ว คือกี้บอกเขาว่าถ้าแบบถ้าถ้ากี้อายุเยอะกว่านี้แล้วแล้วเหมือนหุ่นมันไม่ได้แล้วอะ
เออ อืม
มันก็อาจจะไม่น่าไม่น่าดูนึกออกปะคะก็รู้สึกว่าอันนี้อาจจะเป็นโค้งสุดท้าย ที่เราจะลงอะไรอย่างนี้ได้
โค้งสุดท้ายเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าก็ไม่รู้อีกหน่อยจะแบบอ้วนกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะน้ำหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เองก็ชมภรรยา
สวย
พี่ชายเขาเขาก็รักของเขา
ระดับความห่วงเขาตั้งแต่ก่อนแต่งมีลูกอะไรอย่างเงี้ยมีเพิ่มขึ้นลดลงขนาดไหนคะพี่กี้
ค่ะ ค่ะ ไม่ห่วงนะไม่ไม่เขาเขาเขาบอกห่วงเหรอคะไม่ห่วงนะเขาก็ไม่หรอ
อืม เขาห่วงค่ะ
อ๋อหรอเขาก็กี้รู้สึกว่าเขาปกติรู้สึกเขา relax ขึ้นเยอะนะคะ ก็แบบถ้าแบบมีช่วงไหนอยากจะออกไปกับเพื่อนบ้างดึกๆเงี้ยเขาไม่ไม่ได้ห่วงเหมือนแต่ก่อน
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> ขำอะไร
อ่ะอย่างพี่อย่างพี่นิกกี้อ่ะอย่างพี่วิกกี้ปกติเรามีการแบบว่าอย่างด้วยความที่เราลูกสองเลยมีแบบวิธีแบบมัดใจสาวแฟนยังไงบ้างเออแบบว่าดูแลยังไงบ้าง
มัดใจสามี
ต้องมี date night ค่ะ <laughs> ต้องมี
เออ อันนี้เป็นเป็นข้อข้อตกลง
ต้องมีค่ะเพราะเป็นข้อตกลงทั้งทั้งคู่เพราะรู้สึกว่าพอลูกสองแล้วแล้วก็เราทำหน้าที่พ่อแม่เต็มที่เนี่ย ก็อย่าลืมการที่จะเป็นสามีภรรยา คือกี้ว่ากี้ว่าทุกคู่แหละคงคิดแหละว่าเออจริงๆมันต้องหาเวลาที่ที่จะเติมรักให้กัน ก็คืออย่างน้อยต้องมีทานข้าวดูหนังอย่างน้อยต้องมีวันที่เราได้ทำอะไรสองคน ก็ก็ฝากหลานกับกับยาย
เด็ดเด็ดนะ
มันมันมันดียังไงครับพี่เดทในของเรา
ทำไมอยู่ดีเขิน ไม่มีเขาอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่า
<laughs> ก็จริงๆแล้วมันดีที่ว่าหนึ่งเราสามารถนั่งคุยกันได้แบบเงียบๆสมมติไปทานดินเนอร์ใช่ไหมคะก็จะไม่มีเสียงทีวีเสียงเด็กเจี๊ยวจ้าว
ค่ะ ค่ะ
ได้คุยกันเรื่องอื่น คือคุยกันเรื่องลูกอยู่แล้วแหละ แล้วก็คุยกันเรื่องอื่น ยกเว้นเรื่องลูก คือเรื่องลูกเราคุยกันทุกวัน เราก็รู้สึกว่าชีวิตเราเรามีเอ่อ interest เรามีสิ่งที่เราชอบที่เป็นเกี่ยวกับอย่างอื่น
ค่ะ
เช่นแบบคุยเรื่องหนัง
ค่ะ
คุยเรื่องแบบ vacation ครั้งหน้าเราอยากจะไปเที่ยวไหนมีที่ไหนที่เราอยากจะไปอีก
ที่ไหน
การวางแผนอนาคตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่แบบไม่ได้เกี่ยวแค่ลูกอย่างเดียว แล้วกี้ก็รู้สึกว่ามันมันสนุกที่เราได้มีเวลาส่วนตัวได้คุยกันเรื่องอื่น
มันเหมือน
เรา
บ้าง
ระวังความถี่ของ date night นี่เป็นยังไงบ้าง
ยังไงบ้าง
พยายามจะให้ทุกอาทิตย์ <laughs> เดี๋ยวก่อน
จริงเหรอพี่พี่กี้
ก็คือเป็นชุดใหม่ทุกอาทิตย์
นี่ <laughs> คิดไปไกลมาก แต่ก็ใช่ค่ะใช่
เออ
<laughs> ไม่จริงๆกี้ว่ามัน
ก็คืออืม
ถ้ามีเวลากี้ว่า
เออเออ
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งกำลังดี
โอ
กำลังดี
้
กำลังดี
แต่คือไม่มีชุดซ้ำเลย
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวก่อนนี้มันงานเด็กหรือเปล่า
เด็ด
หนูถึงบอกเอาให้หลาน
ฝั่งนี้ยังไม่ได้นะฝั่งนี้เรท
หนูถึงบอก
อามากเลย
หนูถึงบอกให้
แต่ฝั่งเนี้ย conservative
หนูถึงบอกให้หลานอะออกมาก่อน
ให้เราไปก่อน ไม่ใช่เหมือนว่าเวลาเราไป
เหงื่อแตกเลยตอนนี้คือทั้งร้อนอ๋อ
date night ไงไปเราเราไปเดทใช่ไหมพี่มันก็ต้องเปลี่ยนชุดไปทุกอาทิตย์ไงชุดเดท
อ๋อใช่ใช่ใช่ชุดเดทชุดเดทใช่ค่ะ
เออ
ก็ปกติเดทเราก็ถือว่าเป็นเวลาของเรา
อ่
ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าเราจะคิดเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นเวลาของพ่อแม่จริง
า
ๆ ก็
พากันแบบ
ก็จริงๆกี้คิดว่าถ้าอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งกำลังดี
ค่ะ
แล้วงงไหมพอก่อนหน้านี้พี่พี่ชายอยู่ๆก็โดนข่าว
เออก่อนนั้น
เมียสองรอบอันนั้นงง
อ๋ออ๋อ
งงไหม
ตอนแรกกี้ยังไม่รู้เลยค่ะ แล้วเขาบอกมีนักข่าวถามที่กองกี้บอกเอ้าเหรอ <laughs> จริงๆไม่ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ
<laughs>
คิดว่าอาจจะเป็นบางทีก็บางทีพอมันมันมันเราไม่รู้ว่าเป็นใครก็อาจจะเป็นปกติที่คนจะเดาเอา
อื ม
ใช่ใช่แต่ก็
ตอนนั้นอยู่เมืองนอกด้วยไหมคะแบบแล้วก็กลับมาเคลียร์ข่าว
ไม่ ไม่ได้อยู่นะคะ ก็ไปญี่ปุ่นช่วงปิดเทอมกุมภาแล้วกลับมา
อ๋อยังไม่ได้กลับ เอาไปญี่ปุ่นกลับมา
แต่ก็
เออ
อยู่ด้วยกันตลอดค่ะก็อย่างที่พี่ชายบอกก็เลย
อ่าอ่า
ก็เลยคิดว่าถ้าถ้ามีจริงเขาต้องเก่งมากๆ
แต่แต่พอนักข่าวถามไปปุ๊บพี่พี่กี้ได้ถามเขาไหมว่าแบบเฮ้ยอะไรยังไงเงี้ยไม่
เออ
ไม่แค่อยากรู้ว่าเขาถามยังไง
คุย
พี่ชายก็เหมือนเขาบอกเขาก็ไม่รู้ไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะคือแค่แค่งงเหมือนกัน
อ่า อ่า
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะอยู่ๆมันก็ลอยมาอยู่อ่า
เออ
ใช่ใช่ค่ะเขารู้สึกว่าเอ๊ะไม่มีที่มาที่ไปปกติเขาเป็นคนอ่านข่าวทุกวันอัปเดตตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
หวยมาออกที่พี่ชายเฉย
อืม
เขาก็รู้สึกว่ามันมันมาจากไหนเหรอเขายังไม่รู้เลยแล้วหลังจากที่เขาตอบไปเขาก็บอกว่า สรุปเป็นใครมันยังไม่มียังมันยังไม่มีคำตอบเลยเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าข่าวมาจากไหนใช่ค่ะ
อื มโอเค
ใช่
แต่ปกติพี่กี้เองก็แบบไม่ได้เช็คอะไรไทม์ไลน์
ไม่ได้เช็คข่าวอยู่แล้ว
ไม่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 เช็คค่ะไม่เช็คค่ะใช่ใช่ก็ก็ก็เขาค่อนข้างน่ารักเท่าที่รู้นะ
ต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่เช็ค
สบายใจได้สบายใจ
<laughs> สบายใจ
สบายใจได้
ได้
ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะรักครอบครัว
เนอะทุกคนอืม เออ
เออ
โอเค
<laughs>
ครับพี่กี้ครับ
ขอบคุณค่ะ